สวัสดีนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเว็บ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Set นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับสล็อตของค่าย พี จี นะ เนโกะมิคุหรือว่าแมวนำโชคนั่นเอง วันนี้ก็ ทุน สามร้อย อยากได้ฟรีเกมสักรอบสองรอบอะ เป็นเกมเก่านะ แต่ว่ามันเล่นแล้วยังไงมันก็รู้สึกมันขาดทุนบ่อยอะ ตอนซื้อนะ แต่ช่วงนี้ค่าย พี จี มันแจกบ่อยอะ เอาเฮ้ย เข้าฟรีเกมเร็วซะด้วย อ้าว แบบนี้กำไรมาแน่นอนนะผมวันนี้ แต่ไม่รู้จะเยอะหรือจะน้อย ตอนซื้อนะเอาจริงนะ ได้แบบซื้อแบบสามร้อยอย่างนี้เนี่ย ได้สิบบาทยี่สิบแบบนี้ก็มีนะ คือแบบบางทีตัวคูณมันมา มันมาเยอะแล้วมันไม่ได้อะไรเลย อืม แต่ตัวคูณอย่างน้อยๆแล้วก็จ่ายดีกว่า จ่ายทีละสามตัว คูณสิบแล้ว คูณอย่าเพิ่งเยอะ คูณสิบแล้วพอแล้ว ขอตัวจ่ายหน่อย เนี่ยจ่ายทีละสามแถวอย่างนี้มันจะไปได้อะไรเนี่ย เฮ้ย ซูชิ แถวสอง ไม่ได้ ไหนวะ เขาปั้นสะอาดอะ โอ้โห ตัวคูณเยอะขนาดนี้ อ่า รอบแรก ว่าละ ได้มาสามสิบห้า แบบเนี้ยมันซื้อแล้วมัน มันก็เลยไม่คุ้มอ่ะ เมื่อกี้มันเข้าง่าย มันฟุกเข้า แล้วมันก็ไม่จ่ายด้วย อ่า คือแบบปกติของค่าย พี จี ก็ประมาณนี้ผมเข้ายาก เข้าง่ายแล้วไม่แจก เฮ้ย เคแถวแรกได้อย่างนี้ มีตัวจ่ายไหม ไม่มี มีตัววีนแต่ไม่ได้ใช้นะ คิว โอ้โห มาพัด เฮ้ย เอาเข้าแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเข้าง่ายอยู่นะ ยังไม่ได้เข้ายากอะไร เฮ้ย จ่าย เอ จ่าย สุทธิ จ่าย ขอคูณเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ เมื่อกี้มันจ่ายเยอะแต่ก็ไม่มีอะไรสิแถวแรกไม่ได้ เข้าสองรอบ สองรอบยังไม่มีบิ๊กวินสักรอบเนี่ย ล่วงซะด้วย เฮ้ย โอ้โห เต็มแถวอันนี้ได้ ร้อยกว่า เอาว่ะ big win super mega win ด้วย โอ้โห โตคูอย่าเพิ่งเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวมันไม่จ่ายละ โอ้โห คูณที่สิบละ อุ้ย เต็มแถวอะ โอ้โห ดีนะที่รอบนี้มันจ่าย อ่า น่าจะว่าวหมดแล้วล่ะ ตัวคูณเยอะขนาดนี้คงไม่กล้าจ่ายละ อืม คูณเพิ่มเรื่อยๆ นั่นไง มีแต่ตัวคูณจริงๆนะ สมกับค่าย พี จี จริงๆ เฮ้ยเต็ม ว่าแต่ได้น้อยอ่ะ คูณสองอยู่นะ แต่ก็ได้น้อยอยู่ดี เอแถวแรก เอไม่มี เฮ้ย ก็ไม่ ก็หมุนแล้วก็มันก็ได้เรื่อยๆนะวันนี้ วันนี้รู้สึกไม่เหมือนค่าย พี จี ทั่วไปอะ สิบแถวแรก เออ รู้สึกวันนี้มันมาแบบเข้าที่เข้าทางแปลกๆวันนี้ เฮ้ย ตัวหนึ่งเข้าไหม ไม่มี ยังมีโอกาส โอกาส โอกาสอีกรอบหนึ่ง ไม่เข้า อืม เข้ายากเลยสิคราวนี้ ไม่น่าเข้าอ่ะ เฮ้ย เข้า เอาว่า พอนึกว่ามันจะไม่เข้า มันเข้าเฉย เอาเข้ามาสามร้อยอ่ะ ขอสักพันหนึ่งอ่ะ ขอกลับออกไปสักพันพอละ ขอตัวจ่ายด้วย ตัวคูณ โอ้โห มีแต่ตัวคูณ เฮ้ย ไม่กล้าจ่ายเลยเหรอ อุ๊ย อันนี้เต็มแถว เคแถวสอง สิบ เฮ้ย สิบได้ อันนี้ คูณเริ่มเยอะแล้วว่า ได้มาสองร้อยกว่า ถึงพันแล้วนะ คูณมันเยอะแล้วด้วย ไม่น่าจ่ายแล้วล่ะ โอเค มีแต่ตัวคูณจริงๆ เฮ้ย ตัวเจยังจ่ายอีกนิดนึง มีอีกนิดไหม เอานั้นสามตัวก็ได้ ตัวอีกนิด ไม่ได้ มันยังมีรางวัลก้อนโตให้อยู่นะ รอบสุดท้าย ว้าว โอเค ได้มาพันกว่านะ ไว้ผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าผม สวัสดีครับ